ใจมัน ทดสอบ ลูกค้าบนจอโปรเจคเตอร์ไหมครับ อ่า หายไปไหน
พูดดิ
อ่าเราเด็ดออกก่อนนะครับ
นี่อันดับแรก
ก็พูดอยู่สลับจอให้ลูกค้าดูรูปก่อน
เสร็จแล้วเราก็จับขามันนะฮะ แล้วก็เปิดท่านี้เลยครับ เปิดง่าย
เปิดแล้ว
ทดสอบทดสอบ
เนื้อเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยแน่นเลยอ่ะ
ๆ ครับ
เออ
มันก็จะมีใช่ตัวนี้จะดูไม่ค่อยแน่น
ใช่เออเดี๋ยวไปหาแน่นๆให้หน่อยเถอะ
ได้เลย แล้วก็กดหัวมันนิดนึงนะฮะตรงนี้มันจะเป็นมันปูทานได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนนมปูเราทิ้ง
ลูกค้าสนใจนะ
ปูมีนมด้วยนะลูก นี่เรียกนมปู
อ่านมปูนะคะ แล้วก็จับปูท่านี้นะฮะ แล้วก็บีบเข้าหน่อย
เรื่องรูปบนโปรเจคเตอร์นะครับเออถ้าลูกค้าสนใจจะดาวน์โหลดรูปนะครับ ที่ลูกค้าไปทะเลแหวกกันมาวันนี้นะครับ
แล้วก็ทีนี้เราบีบมันนิดนึง
ลูกค้าสามารถมาดาวน์โหลดได้ตรงหน้าบูธดีเจตรงนี้ได้เลยนะ
พอบีบแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถแตกออกมาเป็นชิ้นได้เลยครับ มันจะออกมาเป็นชิ้น
รูปภาพนะครับจะอยู่ในอัลบั้มนะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปดูได้เลย
ครับ บีบมันนิดนึงฮะ เพื่อจะให้มันแตกออกนะครับ ส่วนขาปูนะครับ ทานได้นะครับ เด็ดตรงช่วงนี้นิดนึงเด็ดออกไปเลย แล้วบีบเป็นยาสีฟันเลยครับผม
ปิดเป็นยาสีฟัน
อืมนี่เลยนะฮะ ทานได้นะครับ มีเนื้อ
รบกวนหาอย่างแน่นแน่นแน่นให้หน่อยเด็ก
การ ได้เลย จะมีเนื้อให้ครับ
ที่มันนั่นนี่มีไข่ไหมเนี่ย
มีถ้าเป็นตัวเมียจะมีนะครับเดี๋ยวจะหาตัวเมีย
ลองลองหาให้หน่อยเลย
ได้ได้เดี๋ยวตัวเมียมาชดเชยให้
นะคะค่ะ
อ่า เป็นเนื้อนะครับ ทานได้เลย
ค่ะ
ส่วนกล้ามมัน เราจับท่านี้นะครับ แล้วก็เด็ดกล้ามออกไปเลย ออกไปผมมันติดขึ้นมาครับแม่
อ่ะ
ช่วยช่วยช่วยหน่อยฮะ
แม่แม่แต่เธอ
ช่วยดึงไปเลยฮะตรงนี้
แม่แม่เธอดึงไปเลยเนี่ย
ดึงเนื้อไปทานได้เลยครับ โอเค
เด็กกลัวปู
แล้วทีนี้ขอที่คีบ
ขอที่คีบ ขอที่คีบนี่
นะ
ทำกล้ามมา
ที่กล้ามนะครับ มันจะมีตุ่มอยู่ตรงเนี้ย เราใช้ที่คีบนะครับ เคาะไปเลยครับ ช่วงเนี้ย
โอ้
นะฮะ ก็จะเป็นได้เลยอ๋อ
อ๋อนี่มืออาชีพ
มันจะมีตุ่มอยู่ อ๋อเขาไม่ได้ให้เอามาคีบให้มาเคาะเหรอ คีบจะคีบช่วงนี้ฮะ ช่วงนี้คีบอยู่ครับ อ่าดึง
เราก็ไม่รู้ คีบซะกระจุย
คุณคุณไม่เขา
อ่าอีก
กระจายเลย
ไม่กินปู
เขากลัวด้วย
อ๋อเหรอ
อ่ะอ่ะ
อ่าเคาะเลยนะครับ ตรงตุ่มมันนะฮะ
ต้องเออ
ครับ
น้อยยกเลยน้อยยก
ส่งให้ลิศส่งให้ลิศ
เหมือนเนื้อปลาเลย
แต่ตรงนี้เมื่อกี้มันหลุดออกไปละ หลุดตามตัวนี้ออกไปนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆก็คือเราคีบธรรมดาเนี่ยฮะ คีบช่วงเนี้ย แล้วมันก็จะมีเนื้อข้างใน แต่เมื่อกี้มันหลุดออกไป
เมื่อกี้หลุดมาแล้ว